ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงการระบาดระลอกใหม่นะครับของโควิด -19 ครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านเปียงหลวงอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ก็ร่วมกันจัดทำคลิปคู่มือการสวมหน้ากากอนามัยที่ถูกต้องในแบบฉบับของเด็กๆนะครับเพื่อเป็นสื่อต้นแบบในการรับมือแล้วก็ป้องกันตัวเองไปติดตามคลิปนี้นะครับจากน้องๆเยาวชนไทยใหญ่โรงเรียนบ้านเปียงหลวงกันนะครับ
ฮัชชิ่ง โอ้ย ฮัชชิ่ง
ว่าเฉลิมไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้สิมันจามตลอดเวลาเลยอะ
เฮ้ยหนูน่าจะเป็นไวรัสโคโรนา ไหนใครคนไหนเป็นโคโรนาฮะใครเป็นโคโรนานะ ขั้นตอนที่1ล้างมือให้สะอาดก่อนใส่แมสทุกครั้งมานี่
นี่สะอาดยัง
โอเคแล้ว นี่พอล้างมือเสร็จแล้วนะดึงสายคล้องหูของหน้ากากอนามัยมาสวมใส่ จากนั้นปรับให้เข้ากับรูปหน้า ปรับเหล็กให้เข้ากับรูปทรงจมูก
เนี่ยแบบนี้ได้ไหม
โอเคเลยล่ะ
นี่คือหน้ากากอนามัยครับสำหรับหน้ากากอนามัยจะมีทั้งหมด2ด้านด้านที่1คือด้านที่เป็นสีฟ้าและด้านที่2ด้านที่เป็นสีขาวครับ ชั้นที่1ชั้นสีเขียวสำหรับชั้นนี้จะเป็นชั้นที่ป้องกันการซึมทะลุได้ดีที่สุดของแบคทีเรียครับชั้นที่2จะเป็นชั้นที่คอยกรองเชื้อโรคและแบคทีเรียชั้นที่3จะเป็นชั้นที่สัมผัสกับผู้ใช้ซึ่งสำหรับพื้นผิวในชั้นนี้จะเป็นพื้นผิวที่นุ่มและอ่อนโยนไม่ก่อให้เกิดการแพ้สำหรับผู้ใช้หน้ากากอนามัย
หลังจากที่เราใช้หน้ากากอนามัยเสร็จแล้วให้ดึงสายคล้องหูออกแล้วทิ้งลงถังขยะทันที เยี่ยม
ทุกคนอย่าลืมไปหาซื้อหน้ากากอนามัยมาใส่เพื่อป้องกันโรคไข้หวัดโคโรนาและฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะครับ